เย้ เฮ้ยนางปีกได้ข่าวว่าเจ้าโนเกียของแกป่วยเหรอ
เออเป็นมาสองสามวันแล้วข้ากลุ้มใจอยู่เนี่ย
นี่เจ้าซัมซุงของข้าก็ร้องทั้งคืนเลยนี่ว่าข้าจะพาไปหาหมอหน่อย ได้ข่าวว่ามีคลินิกเปิดใหม่อยู่ท้ายตลาดนู่น
มีด้วยเหรอนางชู
มีสิข้าจะโกหกเองทำไมอ่ะ
แล้วคลินิกเปิดใหม่ชื่ออะไรอ่ะ
โอ้เขาชื่อคลินิกคุณหมอขา
สวัสดีครับคุณหมอขา
สวัสดีค่ะเดี๋ยวสิบโมงคุณหมอเรียกตรวจนะ
คลินิกเปิดตีห้าหมอมาเก้าโมงเรียกตรวจสิบโมงแล้วจะให้เรามารอทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้
ขอให้มารอทำประวัตินะ
แหมแค่ทำประวัติทำอยู่บ้านก็ได้มั้งไม่ต้องมานี่หรอก
นั่นไงมาช้าจนได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปีกตาดีๆด้วยหน่อยดิในนั่งอยู่นะหมาหรือคนน่ะในนั่งอยู่นะหมาหรือคนน่ะ
คล้ายๆมันจะเป็นคนนะยายชู เอ้ยไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงนู้นน่ะเป็นหมาหรือคน
คน
คนจะยายหมาอะไรจะหน้าตาดีแบบนี้หมาอะไรจะหน้าตาดีแบบนี้
คนเหมือนยายชูกัดแน่ๆเข้าไปได้
เออดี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  ว่า
คนแรกค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอขา
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะคุณหมอผมถามอะไรนิดนึงได้ไหมครับ
ได้สิคะถามมาได้เลยค่ะ
คุณหมอชื่อขาเหรอครับคุณหมอชื่อขาเหรอครับ
เปล่าค่ะหมอชื่อดาวค่ะแต่คนไข้ชอบเรียกว่าคุณหมอขาคุณหมอขาหมอเลยตั้งชื่อคลินิกว่าคุณหมอขาค่ะ
อ๋อ
ครับแล้ววันนี้เป็นอะไรมาคะ
อ๋อผมไม่ได้เป็นไรครับสบายดีอ๋อผมไม่ได้เป็นไรครับสบายดี
นี่สภาพสบายดีเหรอคะ
นี่แหละครับสบายดีปกติผมหนักกว่านี้อีกครับ
แล้ววันนี้มาหาหมอทำไมล่ะคะ
ก็เจ้า ไอโฟน ของผมสิครับมันป่วย
อ๋อแล้ววันนี้เจ้า ไอโฟน เป็นอะไรเหรอคะ
วันนี้มันเป็นจิ้งจกครับไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะเป็นแมววันนี้มันเป็นจิ้งจกครับไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะเป็นแมว
แปว อ๋อไม่ใช่ค่ะหมอหมายถึงว่าวันนี้เจ้าไอโฟนป่วยเป็นอะไรมาคะ
มันทรงตัวไม่ได้ครับเกาะผนังไม่ค่อยจะอยู่ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
ไหนขอหมอลองตรวจดูสิคะ อ๋อหมอรู้แล้วต่อมผลิตกาวเจ้าไอโฟนเสียค่ะ
แบบนี้มีทางช่วยไหมครับคุณหมอ
มีค่ะเดี๋ยวหมอจัดยาให้นะ กินก่อนนอนติดต่อกันห้าวันนะคะเดี๋ยวก็หาย
ให้ผมกินเหรอครับหมอ
ไม่ใช่ค่ะให้เจ้าไอโฟนกินค่ะแต่ช่วงระหว่างนี้คุณหมอจะใส่อุปกรณ์เสริมให้ด้วยนะคะ
โอ้โหกอดติดจริงๆด้วย ขอบคุณครับคุณหมอ
ไม่เป็นไรค่ะสวัสดีนะคะ โอกาสหน้ามาใหม่นะ อ้าวคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะวันนี้พาตัวอะไรมารักษาคะ
ผมเอา iPad มารักษาครับ
อาการมันเป็นยังไงคะ
มันมึนๆงงๆชอบเหม่อลอยครับหมอ เหมือนจำตัวเองไม่ค่อยได้
ที่ชอบเหม่อนี่เจ้า iPad หรือเจ้าของคะ ที่ชอบเหม่อนี่เจ้า iPad หรือเจ้าของคะ
เจ้า iPad สิครับหมอ
อ๋อหมอล้อเล่นค่ะ
เวลาผมเรียกมันก็ไม่มาหาผมเลยครับ เหมือนจะจำผมไม่ได้
ไหนขอหมอดูหน่อยสิ หมอว่าความทรงจำของเขาบางส่วนหายไปนะคะ
เราต้องทำยังไงครับคุณหมอ
หมอแนะนำว่าให้เอาเจ้า iPad ติดกับตัวคุณไว้ แล้วก็พาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไม่นานความทรงจำเก่าๆก็จะกลับมาค่ะ
แบบนี้จะได้ผลแน่หรอครับหมอ
ได้ผลสิคะ
ขอบคุณครับหมอ
ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ อ้าวคนต่อไปค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ
เฮ้ยข้าก่อนข้าก่อนข้า
ข้าก่อนข้าก่อนข้าก่อน
แย่งกันสิคะ
ก่อน
ข้าก่อน
ข้านั่งก่อนข้านั่งก่อนข้าก่อน
ข้าข้านั่งก่อนข้ามาก่อน
ข้า
ไม่ต้องแย่งกันค่ะมาเป็นคู่เลยก็ได้ค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ก็เจ้าจำตรงเนี่ยมันร้องทั้งคืนเนี่ยไม่รู้มันจะร้องอะไรหามันร้องทั้งวันทั้งคืนเลยทำตรงเนี่ย
ก็เจ้าโนเกียเสียอูมันกินอะไรก็ไม่ได้แล้วมันไม่ยอมกินข้าวมาหลายวันภูมิใจภูมิใจ
โอ้ยทีละคนค่ะ
เยชูแกพูดหลังฉันนะ
เออเออเออได้ได้เดี๋ยวฉันพูดก่อนแกนะก็เจ้าจำตรงเนี่ยมันร้องทั้งคืนเนี่ยไม่รู้มันจะร้องอะไรหามันร้องทั้งวันทั้งคืนเลยทำตรงเนี่ย
ก็เจ้าโนเกียเสียอูมันกินอะไรก็ไม่ได้แล้วมันไม่ยอมกินข้าวมาหลายวันภูมิใจภูมิใจ
โอ้ยยายเป่ายิงฉุบกันดีกว่าค่ะสามครั้งนะคะ
โอ้ได้เลย
ยานยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ข้าออกหู
ข้าออกรอกข้าชนะเว้ย
เกมแรกยายชูชนะค่ะเย้ เกมที่สองยานยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ตูดตูดข้าออกตูด
ข้าออกทีบข้าชนะ
เกมที่สองยายปีชนะค่ะ เย้ เกมตัดสินยายยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ข้าออกหัว
ข้าออกมั่งเอกข้าชนะเว้ย
ยายชูเป็นฝ่ายชนะยายชูได้พูดก่อนค่ะ เย้
ช่วยยายด้วยนะหมอซัมซุงของยายเนี่ยมันร้องทั้งคืนเลยเนี่ยโอ้
แล้วของยายปีกล่ะคะ
ก็เจ้าโนเกียของยายสิมันไม่ยอมกินอาหารอะไร
โอ้ยเรื่องมันกระชกกันหรอกหวังนะ
หนังเหี่ยวๆอย่างแกมันไม่ชกหรอก
ไหนหมอขอลองตรวจดูหน่อย
เอ้ยยายชู เจ้าซัมซุงมามาด่าแม่เจ้าโนเกียทำไมล่ะ ดูสิเจ้าโนเกียโมโหใหญ่แล้วเนี่ย
เอ้าก็เจ้าโนเกียมันมามองหน้าเจ้าซัมซุงทำไมอ่ะ
ก็เจ้าซัมซุงมันด่าก่อน
เจ้าโนเกียมันมามองหน้าก่อนเจ้าโนเกียมามองก่อนทำไมอ่ะ
ก็เจ้าซัมซุงมันด่าก่อนนะ มันผิดนะ
มันไม่มอง
ใจเย็นๆค่ะยายปีกยายชูเจ้าโนเกียไม่ยอมกินอาหารเลยใช่ไหมคะ
หลายวันแล้วแหละ
แล้วเจ้าซัมซุงก็ร้องทั้งคืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตับแกตับแกทั้งคืนเลยลูก
ก็เจ้าซัมซุงปวดท้องเพราะตับเริ่มแก่แล้วก็ให้เจ้าโนเกียเข้าไปกินตับเจ้าซัมซุงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ขอบใจมากเลยโอ้ขอบใจมากเลย
สวัสดีค่ะ
ตับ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 
โอ้ยเร็วๆเดี๋ยวคลินิกปิดเร็วๆสิบอกให้เดินเร็วๆ
เอ๊ะสงสัยวันนี้คนไข้จะหมดแล้วปิดคลินิกเลยดีกว่า
ชักช้าอยู่นั่นน่ะถ้าคลินิกปิดเนี่ยโดนแน่เดี๋ยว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 
อ้าวคนไข้มาเชิญค่ะเชิญค่ะ
นั่งเร็วๆเจ้าหูเว่ยนี่ นั่ง จ๊อบ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะอ้าววันนี้ตัวทานุกิเป็นอะไรมาคะอ้าววันนี้ตัวทานุกิเป็นอะไรมาคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะตัวนี้มันเป็นตัวแพนด้าค่ะคุณหมอ
อ๋อค่ะแล้วเป็นอะไรมาคะวันนี้
อ๋อเจ้าหัวเว่ยหูรูดเสียค่ะคุณหมอหูรูดเสียค่ะคุณหมอ
เอ๊ะอะไรเหรอคะหูรูด
อ๋อเจ้าแพนด้ามันตดเลี่ยตดลาดอะค่ะขมิบไม่อยู่
อ๋องั้นเดี๋ยวคุณหมอขอลองตรวจดูก่อนนะคะ
ใจเย็นนะลูกนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหม ฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่ไหม อ๋อหมอเห็นแล้วมีใบไผ่ติดอยู่ข้างใน เดี๋ยวหมอขี้บอกให้นะไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะเจ้าแพนด้าไม่เจ็บนะ
หัวเว่ยอยู่เฉยๆสิลูก
จะออกแล้วนะจะออกแล้วนะเจ้าหัวเว่ยไม่เจ็บนะ เจ็บนะไม่เจ็บนะ
เป็นไงบ้างเจ้าหัวเว่ย ดีใจละสิ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่ซ่อมหูรูดให้เจ้าหัวเว่ยที่มันเสีย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสุขของปวงประชา คลินิกหมอขายินดีให้บริการค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลินิกหมอขาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.